ครับ
มาแล้วครับพี่น้องป๊าดหาแดกดักอุ
แกะเลยแกะเลย
้ย เนี่ยเฮียหมดแล้วจัดการให้เองเลยครับพี่น้องครับ
ลงมือเองหรือเปล่า
โอ้อันนั้นก็ซออุนะครับผมซออุซอใหญ่ใจสปอร์ตของเรา มันสิใส่ได้บ่ล่ะ
ได้ครับ
อืมใครอยากสั่งก็ติดต่อได้เลยครับ เป็นบุญวาสนาที่ได้มา
นิ่มนะมันไม่ใช่แบบไอ้ที่นอนมามันจะแข็ง
อืม
เนี่ยนี่นี่พวกนี้พับได้โค้งในงออะไรได้เลย
อ่าเนี่ย
โอ้
อืมงอได้ได้รับประกันสิบปีตัวนี้ครับ
โอ้อยู่ฮอดสิบปีบ่ล่ะ
งาน ยาสิบปีว่าจริง
ย่าง ย่างบ่ได้ก่อน
จับไปก็ได้ครับ
ส่วนมากอะใส่มันสิบ่เป็นหยังเขาเจ้ามาเปลี่ยนผ้าก็เทื่อถ้าสิได้ใส่
เปลี่ยนให้พี่เลยเปลี่ยนผ้ากับเปลี่ยนให้พี่เลย
บ่เปลี่ยนดอกก็ซื้อใหม่นั่นล่ะไปไปใส่เฮา
วัตถุดิบนี่ว่ามีเสียว่ามีพัง
อืม เดี๋ยวจะให้อุ้งอิงไปนั่งเจิมผู้แรกป๊าดเฮียหมดแล้วจัดการให้เลยครับพี่น้อง
แต่ก็มีที่นอน
พี่การเอานี่ออกกันปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกเอาออก
ที่นอนครับ
มา
เดี๋ยวผมจีเอาเอาพาพาที่พอห้อมปูให้พร้อมเลย
เฮ็ดให้ปานนั่นน่ะ
โอ้ป่านพูดแล้วครับ
โอ
ปูให้นอนพร้อมหมดแล้ว
้ มี
นั่นโอ้คือพอดีแท้
ปาด พอดีพอดีพอดี
โอ้สุดยอดเลยซ้ำสั่งตัด
พอดี แม่
พี่การเอาไหนสีได้ปูเรียกสี
อันนี้ อันนี้คือหยังนี่อันนี้คือหยังเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกสีเอาเลย อันนี้เขาปูเลยนี่
อันนี้บ่ได้สั่งเด้
อันนี้ว่าอันนี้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 ของต้อนของ
เดี๋ยว
อ่
ฝาก
แม่
านี่ของตอนพ่
พวกนี้
ปา
อม
เออของฝากของฝาก
ปาด
ผ้าห่มคนมิ่งอ่าพวกนี้คนคนฮาน
เอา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 ให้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 น้องอู้เลือกให้เอาสีไหน
คนฮานแท้เลย เอาสีใดคน
ให้สามเลยค่ะมาสาม
ไม่ไม่อ่ะ
เอ่อจะ
ให้สาม
อ่ะใส่
เลือกเลือกปูนี่
โอ้
สีเนี้ย
สีนี้เหรอ
อืม
ไม่ให้เลือกให้
จะเลือกไง
ชอบอันนี้
เออเอาเท่านี้เอาปูปูปู
เออชอบอันนี้ก่อน
ค่ะ
ปาดมีหอดของตอน
ของต้อนของต้อน
ห้าเด็กปาด
บุญวัฒนาโรงงาน บุญวาสนาโรงงานอินเตอร์
บุญวาสนาคอยนี่ปาดนี่พอดีเลยบาดนี่
จะนุ่มเลยดิ
ปูให้พร้อม
ปูให้พร้อมปูให้พร้อมปูให้นอนพร้อม
บ้านร้านอาหารเป็น
เดี๋ยว
งามบ่
เดี๋ยวให้อุ๋งอิงมานอนคนแรกเลย
งามจ้ะ
รถเป็นบ้านร้านอาหารเป็นห้อง
โทน
ว้
ครัวครับ
กันนี่
น่ามันพอดีอ่ะ
า ลำเพิ่นลำแพนเหรอมันจะขึ้นไปนอน
ผู้บริหารมาปูให้เองเลยตัวนี้
ระดับเศรษฐีพันล้านนะครับมาปูให้นี่
เออผู้บริหารปูที่นอนให้เลยครับผม
มีหอดของตอนเอ้า
ครับ
ปูวันนี้ว่าได้นอน
สุดยอดเลย
ปาดโอ้สุดยอดเลย
พอดีพอดี
พอดีเลยอ่ะ
พอดีแม่นครับพอดีครับ
นี่ครับ
งามเลย สวยเลยสวยเลย
เราออกล้ำเขาต้องใส่รถเป็นบ้านเอ่อ
แมนป้า
เออแม่นถ้าหนาวก็ห่ม
ร้านอาหารเป็นห้องครัวครับ
ก็ห่มเลย
เออเนี่ย
ปาด
หนาวก็ห่มคือการหนาวพี่นะคือการหนาวก็ห่มมาได้
ยกโปให้แน่ยกโปให้แน่ยับไปอีก
สุดยอด
เยี่ยม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
นี่ สุดยอดครับ
ผู้ใดอยากได้ที่นอนผ้าห่มหมอนมีหมดทุกอย่างครับอยู่นี่เฮียโหมดเราจัดให้นะครับ
สุดยอด
ปกติมาสิบ่พอแล้วดอก
ปกติก็กลับมาว่าในปูให้ภาพมันเนี่ย
โอ้ ดปาดเป็นบุญอีหลีได้ขึ้นไปเหยียบรถให้โอ้ทางนี้บ่มีของตอนเด้อมีแต่อัน
เอาผู้ใดอยากได้ที่นอนครับซอยน้ำท่วมครับ
โอ้ยว่าแต่มาหากัน
โอ้สุดยอดสุดยอด
จะตั้งเป็นพี่เป็นน้องกันมาหากัน ดีใจหลาย ดีใจแห้ง
ได้เบิ่ง MV เป็นจังไดเมื่อกี้
ที่ไปติดตามนี่ได้ที่ไปติดตาม MV เนี่ย
ไปเขาไปนั่งคุยกันข้างในจะข้าวเฮาโอ้ขอบคุณมากมายนะครับผม
อืม
นี่ผู้ใดอยากได้ที่นอนแบบซอยน้ำท่วมหรือว่าหยังกลับมาติดต่อได้นะครับ
โอ้สมบูรณ์แบบ
บริษัทที่นอนอินเตอร์ครับ
บริษัทที่นอนอินเตอร์ เจ้าของใจดี
อินเตอร์ที่นอนครับผม
ปูให้เลยนะครับ
อยู่ย่านตลาดครับ
เอาขอไปนั่งคุยกันจะข้าว
ตำบล
ก่อนสิอำลาพาจากพี่น้อง
นาคำ
อย่าลืมครับพี่น้องพุ่นปาดพุ่น
ที่นอนหลายครับ
ใครออฟฟิศนะ
อุ้ยปาดพี่น้อง
ใครได้ออฟฟิศนะ
เรือน้ำท่วมกันนี่ครับ ติดต่อได้เลย
เป็นจังบุญเป็นจังบุญ
ที่นอนมีทุกรูปแบบทุกไซส์
พุ่นน่ะได้กินหอดกาแฟได้พี่น้องกาแฟอ่าน้ำอะไรนะ น้ำมะพร้าว
อืมน้ำช่อดอกมะพร้าว
อืม
น้ำช่อดอกมะพร้าว ได้กินแก้วนี่เราต้องได้มาอีก
แม่นบ่
<laughs> ต้องได้มาทุกคน ถ้าได้กิน ถ้าได้กินแล้ว
บาด ดูอ่า
จีนเวียดนาม
หัวนาคำ
จีนเวียดนามที่มาหลัก ๆ เลยถ้าได้กินแล้วต้องได้มา
อืม เนี่ยครับ ผู้ใดสนใจ 088 เนาะ
ศูนย์แปดแปดศูนย์สามเจ็ด
037 4559
ครับ
เบอร์โทรมงคลมาก เบอร์โทรสวย 59 นะครับผม นี่คือห้องออฟฟิศนะครับ ปกติเพิ่นบ่ให้ไผถ่ายได้นี่พี่น้อง
แม่นครับ
แม่น
เขาบ่ค่อยได้เข้ามาพร้อม
จริง ๆ แล้วบ่ค่อยอยู่พร้อม
บ่ค่อยอยู่พร้อม
มื้อนี้เป็นมื้อหยังบ่ฮู้จั่งได้มาพ้อกัน
มือดีมือดีมือดีเลยบัดนี้
สุดยอดสุดยอดอีหลี
มือมงคล
ตอนนี้ก็ติดตามเฟซไปแล้วครับเราก็สิได้คุยกันทางเฟซหามีบุญมีการมีงานก็ได้เอิ้นกัน
เออ
มาเด้อขึ้นเรือนใหม่จั่งซี้เออ
เออโอ้ยแม่นให้
มาเด้ออั่นได้พันล้านแล้วได้อ้ายว่าซี้เอ้ยต้องมาเด้
เออมามา
ต้องมาเด้ต้องมา
เออต้องไปไปมาหาสู่กันแล้วบัดนี้
แม่นแม่นแม่นปกติว่าสิบ่ได้มาเด้เพราะว่า
ครับ อิหยังที่ได้พ้อกันเนาะ
ทาง ทางพู้นซ้อมซ้อมหนัก เพราะว่าอีกสักครู่อุ๋งอิ๋งก็ต้องไปเพราะต้องถ่ายคลิปลูกสาว
ครับ ครับ ครับ
อือ
อืม
สุดยอดเอ้าฝากอีกเทื่อนึง ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ
ครับผม
หลายๆพื้นที่กำลังขาดแคลนที่นอนหรือว่าหยังก็ทางนี้ก็สิบริจาคไปอยู่แต่ว่า
ครับ ครับครับ
ให้สมผลสมควรก่อนแต่ว่าผู้ใดที่กำลังเฮ็ดบ้านใหม่หรือว่าเฮ็ดหอพัก
ครับ อืม ครับ
หรือว่าเฮ็ดโรงแรม
ครับ
อยากได้ที่นอนนุ่มๆ
ครับ
สวยๆราคาเป็นกันเองนี่
อ่าราคาเป็นกันเองอ่าและ
มักมองนี่ล่ะ ราคาเป็นติดต่อที่เฮียโมดเบอร์โทร
เออ ครับศูนย์แปดแปดศูนย์สามเจ็ดสี่ห้าห้าเก้าครับฝากกันนะครับเด้อ
อืม อืม
อืม
หรือว่าเพิ่นอยากทักมาทางเฟซเอาเฟซมาโชว์เบิ่งดูเอาเฟซมาโชว์
ครับเฟซบุ๊ก
อ่า มันสิเป็นรูปหยัง
ทางเฟซบุ๊กเนาะ
อา
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
เล่นเองเลยแม่นบ่
แม่นครับเล่นเล่นเองครับ
โอ้เล่นเองเลยทักมาเลยแต่ว่า
เล่นเองทักเองเบอร์ส่วนตัวนะครับ
ห้าม ห้ามทักมายืมเงินแหน่จังซี่เด้อ
บ่ได้ติ
ของข่อยก็ห้ามทักไปหาเด้อนี่
อืม เอาจั่งใดครับเดี๋ยวเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
นี่อ่ะเราจะดูหน้าเฟซ
เออ
ใช่นี่นี่หน้าเฟซนี่
อืม
นี่ครับพี่น้องครับนี่
อืม
เนี่ยที่นอนอินเตอร์นี่หน้าเฟซเราทักมาเลย ผู้ใดอยากได้อ่าน
ขอบคุณครับ
ราคาถูกๆเป็นกันเอง
อืม
นะครับ
เพราะเราเป็นโรงงานผลิตเอง
อันนี้ผลิตเองแล้วก็มีเครื่องเครื่องจักรผลิตประมาณห้าห้าตัว
อา ครับผมเครื่องทอผ้า
เครื่องท่อผ่านะครับผมป๊าบ
ครับ
สุดยอดเลยครับ
เข้ามานี่อบมันมันเป็นเป็นยังไงบุมันเป็น
รู้สึกแบบเย็นๆเนาะ
มันเป็นเย็นเย็นใจ
อือฮึ
รู้สึกแบบ
ยังไงบุ
อะฮะ
เย็นใจ
มันเป็นน้ำสีกระเบื้องหรือมันเป็นน้ำหยังหรือเป็นน้ำมีเพิ่นปกปักรักษาอยู่บ่จัง
ครับ
คือจังอยู่ในถ้ำเนี่ยเป็นเย็นแบบ
เออเป็นเย็น
อันนั้น
เยือกๆนะ
เย็น
ของหลวงปู่อ่าองค์นั้นอ่าเป็นเหล็กไหล
เป็นแบบคือจังอยู่ในถ้ำ อื
โอ้
ม
เป็นเหล็กไหลจับเบิ่งได้ครับจับเบิ่งได้อันนั้นเป็นเหล็กไหล
โอ้บ่กล้าจับดอก
เพิ่งเพิ่งได้มาของอาจารย์เบิ้ม
อืม
วัดป่าหนองสากกับรูปเพิ่นอันนี้ของวัดเฮาหลวงปู่พระพุทธวิชยาน
อืม อื
ครับอันนี้คืออยู่ในที่ผมได้มาอยู่ในกุฏเพิ่นเลย
ม อันนี้คือแปดศูนย์แปดเก้านี่คือหยัง
มันเป็นทะเบียนรถเลขรถตู้ผม ผมก็เลยเลยเก็บไป
อืม
บูชาไว้
เลยว่าเลขมันสวยเจ้าของก็เลยเก็บไป
อ๋อ
เอาบ่ได้ให้เขาคืนติ
อืม บ่บ่ได้เขาคืนเขาก็เอาริบเงินเราเลยริบเงิน
เอา สาม
อ๋อรีบ
มัดจำ
พันน่ะ
ประกัน
ป้ายแม่นครับ
อ๋อสามพันอ๋อ
แม่นครับ
เอาขออยากได้มักเลขนี้เนาะ
โอ้เลขสวยเด้แปดนี่คือ
ครับ คนจีนเลยเนาะ
เงินทองนะคนบอสโจเหมือนกัน
ครับ
มีอะไรก็จะแปด
ครับ
แปด
ก่อน
แม่น
ครับ
แปด
เก้าคือเก้าหน้าเก้าหลัง
แปดแปดแปด
อืม
รถแล้วสิบกว่าคันนี่แปดแปดหมดเลยแปดแปดหกห้าหมดเลย
ครับ อืมของผมสิแปดห้า
อืม
หนึ่งบ้านเลขที่ก็หนึ่งสะตองหนึ่งสามโต
อืม
เลขทะเบียนเราก็มีแต่หากับหนึ่งกับแปดกับห้า
อืม
ก็มีมีมีประมาณนี้
เลขแปดเลขแปดเลข
เลขมงคล
ครับ
มงคล
แม่นครับ
คนจีนเขาถือคือหยังนี่แปด
ครับ
บอสบ้านเลขที่กับแปดบอสหนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
อืมอืม
อ่า
อืมเอาก็ขอให้
อืม เออ
เฮียโมดนะครับเฮงเฮงรวยรวย
ครับ สาธุ สาธุ สาธุ
สุขภาพแข็งแรง
สาธุสาธุ สาธุ
คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการ
ครับ
มีโอกาสที่มาเยี่ยมใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
คิดว่าต้องมีแน่นอน
ครับ
ครับ หรือว่าสิอ้ายฮอดพันล้านแล้วเด้อมากินกาแฟนำแหน่แต่พอบ่มักดื่มเด้
ก็ ครับขอบ ครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากด้วยครับอืมบริษัทที่นอนเฮา
ครับอ่ะ ขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับเฮงๆรวยๆครับผม
อืม อืม ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พอใช้ฝากฝาก.